วันนี้จะมารีวิวรถของผมเองนะครับ คันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ ออกมาได้1 ปีแล้ว ยังไม่ได้มารีวิวให้ดูเลยนะครับ ปกติตอนแรกใช้รถเก๋งนะครับ ก็เลยลองมาเล่นรถกระบะดูบ้างนะครับ หลายคนถามว่าทำไมถึงเลือกเป็น 1.9 เพราะว่า 1.9 นี่ 4 ประตูภาษีจะถูกนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ และอีกอย่างของแต่งหาง่ายนะครับ วัยรุ่นนิยมกัน ตัวนี้ที่ผมออกมาจะเป็นปี 2019 นะครับ จะเป็นตัว S ตัว S คือตัวธรรมดาราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาถูกสุด ตอนนี้ที่ทำไปเบื้องต้นนะครับ ก็มีเปลี่ยนล้อจัดทรงนะครับ ก็เป็นล้อขอบ 18 ตัวนี้จะเป็นล้อกว้าง 8.5 นะครับ 6 รูตรงรุ่น กว้าง 8.5 จะไม่ล้นนะครับ เหมาะสำหรับรถตัวเตี้ยนะครับผม นี่นะครับ ดูข้างรถ จะพอดีกับตัวรถพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่ต้องแปลงดุมนะครับ ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์ 6 ออก 5 รู แต่แม็ก 6 รูกว้าง 8.5 จะหายากนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น 5 รูนะครับ เราก็ต้องแปลง มันก็จะล้นออกมานิดๆนี่นะครับ ไม่ล้นเลยนะครับ ผมจะพอดีกับตัวรถ ยางก็เป็นขนาด 255/55 ขอบ 18 นะครับผม ก็จะหนาๆ ทรงยีราฟแคะนะครับ อันนี้จัดทรงโหลดหน้า 1 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับ หน้า 1 หลัง 3 หน้าหลังจะเท่ากันนะครับผม หน้าจะไม่เชิดนะครับ ทำไมถึงโหลดหน้า 1 หลัง 3 นะครับ ผมอยากให้ล้อกับซุ้มจะขนานกันนะครับ สังเกตนะครับ ช่องว่างระหว่างซุ้มล้อกับยาง จะพอๆกันตลอดทั้งแนวนะครับ ทางล้อหน้าและล้อหลังนะครับ นี่นะครับ ช่องว่างตรงนี้นะครับ ระหว่างซุ้มกับยาง จะเหลือช่องว่างเท่าๆกันตลอดแนวนะครับ ก็จะดูสวยงาม อันนี้ไม่ค่อยเน้นสวยนะครับ เน้นลงตัว ไปดูภายนอกนะครับ หลังจากเปลี่ยนล้อจัดทรงแล้ว ข้างหน้านะครับ ก็เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ปกติตัว S จะเป็นโคมธรรมดานะครับ อันนี้ผมใส่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของปี 2016 นะครับ ก็คือ 1.9 ตัวแรก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ผมชอบไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับมันจะสวยนะครับ ถ้าเป็น ปี 2019 ตรงรุ่นที่ผมออกมาจะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับเปลี่ยนเป็นโครเมียม ของเดิมจะเป็นกระจังสีดำนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ ข้างหน้าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าอันนี้เป็นของตัวยกสูงนะครับ แปลงใส่ตัวเตี้ย กันชนแปลงนะครับมันมีไฟตัดหมอกให้ด้วย ใส่กันชนมาแล้วก็ไปใส่ตะแกรงนะครับกันหิน ไม่ให้หินกระเด็นไปโดนแผงแอร์นะครับ แผงอินเตอร์ข้างในทำให้ครีบมันบี้ อันนี้ข้างหน้านะครับเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็มีมือเปิดประตูนะครับ ของเดิมตัว S จะเป็นสีดำ ผมก็เปลี่ยนใส่เป็นโครเมียมนะครับ เสาประตูนะครับตรงกลางตรงนี้ก็ ทำเป็นสีดำนะครับให้เหมือนตัวท็อป ก็จะดู ดีขึ้นมานะครับผม ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็น LED นะครับ ของเดิมก็จะเป็นโคม ธรรมดาสีจะออกดำๆนะครับ แล้วก็มือเปิดฝาท้ายก็เปลี่ยนเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแปะโลโก้ตัว Z นะครับ ให้เหมือนตัวท็อปนะครับ พื้นปูกระบะด้านหลังอันนี้เป็นแบบตัดขอบนะครับ อันนี้ผมตัดเอง ใส่แล้วไม่เห็นขอบ จะเหมือนดูว่าจะเหมือนไม่ได้ใส่นะครับ บางคน ถามว่าจะใส่ทำไมทำไมไม่ถอดออก พอดีรถผมเน้นใช้งานนะครับเน้นบรรทุก อันนี้ก็ยังบรรทุกได้อยู่นะครับผม มีหูยึดเหมือนเดิมนะครับ ผูกเชือกได้ แต่ตัดขอบออกนะครับผม นี่นะครับ1 ปีก็แต่งมาได้ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ยังเดิมๆอยู่นะครับมีแค่ท่อไอเสีย ออกหน้าเพลาอย่างเดียวนะครับ คลิปเสียงท่อผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ลองไปฟังดูกันนะครับ เสียงเพราะมากนะครับ
Okay, everybody, this is DJ Remixer for Community.
Ladies and gentlemen, let's join with us. Party tonight, performance by
DJ Remix.
Ladies and gentlemen, let's join with us. Party tonight, performance by Arya Priyaji.